สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็พบกับชุดนักเรียนอีกแล้วค่ะ ก็คือวันนี้เนี่ยไปสอบมานะคะ วันนี้สอบวันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน คือแบบว่าไมเกรนขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเครียดมาก <laughs> หยอกหยอกเราชิลนะคะ ทุกคนเราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอนะคะ อันนี้เราก็ <laughs> รอพ่ออยู่นะคะ แล้วก็ นานิด ใช่ไหมไม่รู้ใช่แหละนะคะนี่ พ่อเอ้ยอันนี้บีรีวิวบอกพ่อเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนแต่ข้างล่าง ดูคนละสีเลยทุกคน ก็คือวันนี้เนี่ยเราอ่ะจะไปเอา หินคลุกนะคะ ที่เขาอังคารค่ะทุกคนก็ไม่ได้ไปที่นั่นนานอยู่นะ ก็เมื่อกี้เพิ่งกลับบ้านมาใช่ไหมทุกคนกลับบ้านมาปุ๊บพ่อก็มาเลยปุ๊บแล้วก็ถามว่ามีใครจะไปกับพ่อไหมโอเคมินก็มาเลยนะคะ ทุกคน หารถไฟ พ่อจ๋า เรียบร้อยค่ะทุกคนเราก็ได้ ใบสั่งหินมาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอช่างรถก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ นาเดมาด้วยนะคะ มากับ นานิดรถในรถนี่แหละ นี่ วันนี้เราสั่งไปหินคุก9 ตันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปรอรับหินกัน ช่างรถก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะคะ ทุกคน ไม่ ก็จะมีหินหลายรูปแบบเลย โอ้โอ้ เราไปรับหินตรงไหนนะ โอ้ยเราไปตรงนู้น อ๋อเรามารับหินตรงนี้ค่ะทุกคน เว้ยฝั่งนั้นก็มีหินนะหินเต็มเลย มีบอกไว้ก่อนนะคะว่ากลัวรถอันนี้มากเลยไม่กล้าลงเลย ดูนะทุกคนรถเราจะสั่นไหว มาแล้ว เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งอีกก่อน มาเร็ว9 ตันนะคะวันนี้ โอ้ <laughs> โอเค เคยมาที่นี่นะคะ ทั้งหมดประมาณ4ครั้ง น่าจะประมาณ4นะคะ แล้วก็ขับมาเอง1ครั้งค่ะ ทุกคน ไกลมากนะคะ กว่าจะมาถึงอีก ตอนกลับจากโรงเรียนประมาณ อ้าวในเวลา อ้าวในเวลาจ้ะฮะอ้าว แต่ช่วงนี้ก็มันก็จะตะวันตกดินแล้วนะทุกคน เรามาเอาหินคนละหินกับ นานิดนะคะ เสียนิดนะคะ <laughs> เอาหินคนละแบบนะคะ แล้วก็คนละที่ด้วยค่ะทุกคน เราเอาไปส่งคนละที่นะคะเดี๋ยวเรามาด้วยกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยน่าจะหนัก
หนักเลยไม่น่าจะ
เพราะว่ามัน เปียก
อ๋อ มันเปียกด้วย หนัก ถามว่าวิ่งขึ้นรถมานะคะ พกอะไรมาบ้างนอกจากโทรศัพท์นะคะคน ความเป็นผู้หญิง นี่ มีแค่นี้เลย นะคะ โอ้ยรถอะไรอ่ะ โอ้ยพ่อรถนั้นโคตรเท่อ่ะ
เออรถลง หิน
ดูสิแบบว่า มี ขับมีช่องคนขับแค่นั้นนะคะ แล้วก็มี โอ้ยมองไม่เห็นอ่ะ วันนี้ก็มีคนมาเอาหินด้วยนะคะ นี่ โอเคเรามาสร้างรถหนักกันเลย เอาเงินไปจ่ายกันค่ะทุกคน จะดูว่าเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะทุกคนมาแล้วเราก็จะมาจ่ายตังค์กันค่ะ
1,572
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ กลับกัน มาดูรถนานิดกันนะคะ ใส่เยอะมากเพราะว่าใส่ข้อมาด้วยนะคะ เติมข้อมาด้วยค่ะ กำลังจะมาเร็ว ยิ้มหน่อยค่ะ นี่อ่ะทุกคนโอ้ย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ไปดิ เนี่ยรถนี้โคตรเท่อะ นี่นะคะอู้ใส่เยอะมากเลยพูนๆ
โอ้
โอเค เราได้กลับแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่เทด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้มืดค่ำแล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็น โอ้ เห็นกันไหมมืดแล้ว นี่เรามาเทที่ ร้านขาย ดอกไม้นะคะแล้วก็ ขายต้น ของ <coughs> ต้นไม้นะคะขายต้นไม้ มืดแล้ว เรียบร้อยค่ะทุกคนทีแล้วนะคะนี่
มืดพอดี
ฮะ
มืดพอดี
ใช่มืดพอดีดูสิมองไม่เห็นแล้ว นะคะ โอเค กลับบ้านก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย